เพื่อนๆรู้ไหมที่เราออกมาทำคลิปกันเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดของการทำคลิปคืออะไร หลายคนมัวแต่ไปโฟกัสที่ว่าจะทำคลิปแบบไหนคลิปอะไรดี แต่เพื่อนๆอย่าลืมหัวใจของการทำคลิปนะคะ หัวใจของการทำคลิปก็คือเราจะทำคลิปยังไงก็ได้ไม่ให้คนปัดคลิปเราทิ้ง อันนี้ต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะว่าเวลาที่เราปล่อยคลิปออกไปคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย เอ ไอ เขาก็จะให้คะแนนการเข้าถึงค่ะ เขาเรียกว่าคะแนน engagement ถ้าคลิปของเราหยุดสายตาคนดูได้เมื่อไหร่ คนดูคลิปเรานานขึ้น ยิ่งคนดูเยอะ คะแนน engagement ก็ยิ่งเยอะ ยิ่งคะแนนการเข้าถึงเยอะ เอ ไอ ก็จะนำส่งคลิปเราต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ นั่นแหละที่ทำให้คลิปของเรามียอดวิวเยอะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อนจะไม่ปัดคลิปเราทิ้งอะ่ะ วันนี้สร้างเงินในอากาศมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆสี่ข้อค่ะ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังเทคนิคดีๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเพจสร้างเงินในอากาศด้วยนะคะ จะได้มีเรี่ยวแรงสร้างสรรค์คลิปดีๆมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันอีกค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้คนหยุดดูคลิปของเราดี ข้อที่หนึ่ง อยากพูดอะไรพูดไปเลยค่ะ ไม่ต้องสวัสดี ไม่ต้องเกริ่น ไม่ต้องมีบทนำ ไม่ต้องแนะนำตัว หากเรามัวแต่แนะนำตัว ยังไม่ทันจบเลยเพื่อนๆปัดคลิปเราทิ้งไปแล้ว เขายังไม่ได้รู้เลยว่าเรากำลังจะพูดอะไร อยากพูดอะไรพูดไปก่อนเลยค่ะ พูดเนื้อหาสาระไปก่อนเลยภายในสามวินาทีแรก ข้อที่สอง ตัวหนังสือช่วยได้ค่ะ คำพาดหัวเป็นสิ่งสำคัญ พาดหัวยังไงก็ได้ค่ะ ให้สะดุดสายตาคุณผู้ชมให้เขาอยากกดเข้ามาดูว่าข้างในมีอะไร แต่พักหลังมานี่รู้สึกว่ามีกูรูหลายท่านมีปัญหากับตัวอักษรทับซ้อนบอกว่ามันผิดกฎชุมชน ที่จริงมันทำได้นะ มันลงได้คำพาดหัวสร้างเงินในอากาศก็ลงอยู่ทุกคลิป แต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเห็นทั้งคลิปเลยมีแต่ตัวอักษรแบบมองไม่เห็นเลยข้างหลังมีอะไร อันนี้มันก็เยอะเกินไปเอาให้มันพอดีเอาให้มันเหมาะสม ข้อที่สาม ชื่อคลิปเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราจะตั้งชื่อคลิปยังไงให้มันน่าสนใจอ่ะ เวลาตั้งชื่อคลิปก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วย จะตั้งชื่อคลิปยังไงให้หลอกล่อคนให้ดูคลิปเราจนจบ ใส่ไปเลยว่าท้ายคลิปมีนู่นนะมีนี่นะ อย่าลืมดูให้จบนะคะ ระวังพลาด อะไรก็ได้ ตั้งชื่อยังไงก็ได้ให้เขาอยากดูว่าท้ายคลิปของเรามีอะไร ดูไม่จบแล้วจะพลาดสิ่งดีๆนะคะ ได้หมด ส่วนข้อที่สี่ เทคนิคนี้สร้างเงินในอากาศใช้ประจำค่ะ ทำคลิปให้เป็นข้อข้อ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก เทคนิคนี้ทำให้เพื่อนๆตามดูคลิปของสร้างเงินในอากาศจนครบข้อสุดท้าย มันก็เลยกลายเป็นว่าคนอยู่ในคลิปของสร้างเงินในอากาศนานขึ้น พอดูยันจบข้อสุดท้าย อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เทคนิคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้นะคะ สู้ๆค่ะ เพจเราจะโตไปด้วยกัน